ออนก็จะไปต่อที่คุณอาการจนานะคะพี่เอี้ยงกาญจนาค่ะเชิญพี่เอี้ยงค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคุณทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อพี่เอี้ยงกาญจนานะคะกาญจนาคงชงค่ะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นนักศึกษาอริยปัญญา4ปีที่1ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่อง พุทธชนะทุกข์ค่ะ การที่พี่เอี้ยงได้มาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ไปอ่าน คำคมของอาจารย์ว่า เมื่อเราเจอผัสสะเราก็จะได้รับการเราก็จะได้ฝึกเวทนาประมาณนี้ค่ะ ก็การที่เราอยู่ที่โรงพยาบาล ทำให้เราเห็นชีวิตของแต่ละท่านที่มา นอนพักที่โรงพยาบาลด้วยความเจ็บป่วย บางคนก็แรงบางคนก็ไม่แรงบางคนก็ระยะกลาง ทำให้เหมือนเราได้มาเข้าค่าย ฝึกทำใจไปในตัว ของเราก็มาค่อนทางแล้ว แล้วเมื่อตะกี้ก็เห็นไปแล้วหนึ่งท่านเหมือนกันค่ะ แล้วก็เตียงใกล้ๆกัน ทำให้เรารู้สึกว่าเราวางใจได้เยอะเลย แล้วในส่วนตัวเองก็รู้สึกว่า ทำใจให้ไร้ทุกข์แล้วก็เมตตาเขาอะค่ะ ไม่ถือสาเขาไปเรื่อยๆไม่ว่าเราจะโดนกระทบอะไรเราก็ไม่ถือสาค่ะ แล้วก็ พยายามให้ความช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้แล้วก็แก้ที่ใจเราด้วยว่าเราจะไม่ทุกข์ซับซ้อนตัวเองค่ะไปทำทุกข์ซับสมตัวเองค่ะ แล้วเรื่องที่พี่ยังเคยบอกมาในรายการว่า พี่ยังมีคล้ายๆลูกหนูอะค่ะตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ขามันก็มาอยู่ที่ขาอ่อนเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าช่วงที่พี่ยังไปเฝ้าอยู่หน้าห้อง ICU พี่ยังก็นุ่งกางเกงขายาวก็ไม่มีโอกาสได้ไปทาน้ำมันหรืออะไรเลยค่ะแต่พอมาอยู่ห้องพักรวมเนี่ยพี่ยังก็ไปเปลี่ยนเป็นนุ่งขาสั้นและทาน้ำมันเขียวแล้วก็ ตัวซาประมาณนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันยังร้อนอยู่เลยค่ะ แล้วก็เราก็วางใจ จะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ไม่ถือว่าเราเป็นทุกข์อย่างนั้นนะคะเพราะบ้านเขาก็บอกว่าอยู่โรงพยาบาลเฮ้ยหมอตรวจเลยพี่ยังก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่ยังก็ทายาน้ำมันเขียวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะหายเองแต่มันก็บางครั้งมันก็เหมือนกับจะครั่นเนื้อครั่นตัวค่ะเพราะไม่ได้กลับบ้าน ก็มีแต่น้ำมันเขียวกับทำใจกับพุทธะชนะทุกข์เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สาธุค่ะพี่เอี้ยงตอนนี้พี่เอี้ยงอยู่ที่โรงพยาบาลเหรอคะ ตอนนี้พี่เอี้ยงอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พ่อบ้านเหรอคะพ่อบ้านเข้าโรงพยาบาลอีก
ใช่ค่ะรอบนี้มาแล้วต้องใส่ท่อด้วยค่ะ ใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ตอนนี้ถอดออกแล้วค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่เอี้ยงนะคะพี่เอี้ยงไม่ได้เอาถุงดีท็อกไปด้วยเหรอคะ
ไม่มีท่อยังไม่ได้พามาค่ะ ไม่ได้เตรียมมาค่ะแต่ก็พ่อบ้านเขาก็ถ่ายปกติอยู่ค่ะ
ไม่ค่ะของพี่เอี้ยงเองนะคะใช้สำหรับพี่เอี้ยงเองนะคะ
ค่ะทำพี่เองไหมคะ
ที่ว่าพี่เอี้ยงปวดขาใช่ไหมคะที่พูดว่าเป็น ลูกหนูหรืออะไรนะคะมันเป็นที่ขาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การสวนล้างลำไส้นี่ก็อาจจะช่วยบรรเทาเรื่องความเจ็บปวดได้นะคะพี่เอี้ยงระบายพิษได้ดีนะคะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวค่อยลูกพามาให้ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะน้องออน
ค่ะต้องอยู่อีกนานไหมคะพี่เอี้ยง
ก็เราอีกวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
หมอบอกว่าฉีดยาฆ่าเชื้ออีก
ค่ะเป็นกำลังใจ
จ้ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะพี่เอี้ยงเป็นกำลังใจให้พี่เอี้ยงนะคะ
จ้าอนุโมทนาสาธุค่ะ
ตอนนี้ไม่มีพี่น้องท่านใดยกมือแล้วนะคะ ค่ะช่วงนี้ ไม่ทราบว่ามีพี่น้องท่านใดอยากจะส่งการบ้านหรือเปล่าคะ ก็สามารถส่งได้นะคะพี่เอี้ยงมีอะไรอยากจะเล่าต่อไหมคะเรื่องอยู่โรงพยาบาล <laughs> สภาวะธรรมเล่าได้นะคะ ช่วงนี้ยังว่างอยู่ค่ะ
คุยไปก่อนนะคะ คือบางทีเห็นพ่อบ้านเขายังอิดโรยประมาณนี้ค่ะ แล้วเวลาเดินเข้าห้องน้ำก็ต้องประคองไปก่อน แต่ว่ากลับบ้านรอบนี้สงสัยต้องใช้จืดพืชสบายอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ถ้าทางโรงพยาบาลหมอก็จะบอกว่าให้พ่อบ้านไปล้างไตหรือว่าฟอกเลือดอะค่ะ ถ้าเวลาเราไปแล้วเราปฏิเสธได้ไหมคะ แต่เราจะใช้ทางนี้เท่าที่จะช่วยได้อะค่ะ
มันต้องถามที่คนไข้ละค่ะ หมายถึงพ่อบ้านนะคะ
คนไข้พอจะยอมอะค่ะ คนไข้น่าจะยอมถ้าไปกินจืดกินผักตอนนี้น่าจะยอมแล้วค่ะเพราะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองรอดตายมาแล้วค่ะ
ค่ะก็อาจจะเป็นกุศลของท่านที่จะได้แบบ
แต่ก็
มาใช้ศาสตร์ของ เราดูนะคะแต่บางทีมันก็
จะ
อยู่ที่ว่ากุศล อะไรนะวิบากเขาเปิดทางให้ขนาดไหนนะคะ
ของเขาด้วย จะ ใช่ ค่ะแล้วก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะมาทางเรานะคะแล้วแต่กุศลของเขาค่ะ
กำลังใจให้พี่เอี้ยงนะคะ มีพี่น้องของเรายกมือจะส่งการบ้านแล้วค่ะพี่เอี้ยงออนเป็นกำลังใจให้นะคะสาธุ
ค่ะ จ้า ขอบพระคุณมากค่ะน้องและก็ทุกท่านเลยค่ะสาธุค่ะ
ที่ น้องนนท์นะคะเชิญน้องนนท์เลยค่ะถ้าสะดวกและส่งการบ้านนะคะ เปิดไมค์ก่อนค่ะ